ย่าย่ามาแล้วจ้า
เมื่อ7วันก่อนยาย่าได้ฉีดเครื่องดื่มบำรุงกำลังพร้อมสารจับใบนะคะ ให้แตงกวาต้นนี้และได้ทำคลิปนำเสนอไปแล้ว ผลจากตรงนั้นนะคะ ทำให้แตงกวานี้โตไวมาก แล้วก็มีดอกเยอะขึ้น บางดอกนี้ติดลูกแล้วค่ะ นี่ดอกตัวเมียค่ะ เริ่มมีลูกแล้วค่ะ วันนี้ยาย่ามาที่หลังบ้านนะคะ เช้าเช้าแมลงเยอะ สวัสดีค่ะทุกๆคน มาใส่ปุ๋ยน้ำล้างปลา ปลูกแตงกวา ดอกตรึมผลดกนะคะ ดูสิคะเนี่ย เดี๋ยวเรามาดูวิธีใส่ปุ๋ยน้ำล้างปลานะคะ ปลูกแตงกวาดอกตรึมผลดก
และยี่หร่ามีใบสวยค่ะ
ซื้อปลามาไว้ทำอาหารนะคะ ก็จัดการทำปลาก่อนค่ะ ทำความสะอาดปลา ควักขี้ปลาออกนะคะ จะได้น้ำล้างปลาแบบนี้นะคะ ส่วนที่เป็นขี้ปลาที่แข็งๆนะคะ ก็เอาไปใส่โคนต้นไม้ค่ะ ตัวช่วยน้ำล้างปลาแม่เหม็นคาวนะคะ เวลาเราราดรดก็คือผสมจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงค่ะ ประมาณครึ่งแก้วต่อน้ำ 20 ลิตร กะเอานะคะ กะละมังนี้อยู่กลางสวน รองน้ำฝนไว้ 2-3 วันแล้วค่ะ ใส่น้ำล้างปลาลงในกะละมังดำเลยค่ะ ใช้บัวรดน้ำ ตักใส่บัวรดน้ำนะคะ นำไปราดรดต้นไม้ที่เราต้องการได้เลยค่ะ น้ำล้างปลาจะเพิ่มความแข็งแรงให้กับเซลล์ใบพืชนะคะ ส่งผลให้พืชที่เราปลูกมีความแข็งแรงค่ะ เป็นการช่วยเร่งความเจริญเติบโตให้กับพืชด้วยค่ะ ส่วนจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ จะช่วยย่อยสลายธาตุอาหารที่อยู่ในดินนะคะ ที่เราใส่เข้าไปนะคะ ไม่ว่าจะเป็น ปุ๋ยมูลวัว หรือว่าเศษพืชผักผลไม้ที่เราทำเป็นปุ๋ยรองหลุมครั้งแรกนะคะ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงก็จะไปช่วยย่อย ก็ทำให้ต้นพืชเนี้ยดูดซึมธาตุอาหารต่างๆ มาเลี้ยงลำต้นเลี้ยงใบได้ดี เมื่อต้นพืชสมบูรณ์นะคะ ใบสังเคราะห์แสงได้ดี ก็จะมีอาหารอุดมสมบูรณ์ ส่งผลให้มีดอกและก็มีผลตามที่เราต้องการนะคะ แตงกวานะคะ เป็นไม้เลื้อยตระกูลเดียวกับพวกฟักทอง บวบ มะระ และอื่นๆอีกค่ะ ต้องมีค้างให้เขาเลื้อยนะคะ นี่คือค้างที่ทำเองกับมือค่ะ ทำมือค่ะ คือหาไม้ที่เราพอมีนะคะ คนบ้านๆเรามีไม้อะไรเราก็ปักไม้นั้นนะคะ ก็ปักไม้ก็เพื่อทำค้าง ให้แตงกวานี่เลื้อย เมื่อเราปลูกแตงกวานะคะ ก็ประมาณ 7-10 วันเนี่ยค่ะ จะมียอดที่เขาขอค้างแล้วนะคะ ถ้าเราไม่ทำให้เขาจะเลื้อยไปอื่นค่ะ แตงกวาก็จะเลื้อยไปตามค้างที่เราทำให้นะคะ อย่างนี้ทำเป็นรูปทรงกระโจมค่ะ เขาก็เลื้อยไปตามนี้ค่ะ
มีตาข่ายเป็นช่องๆเพื่อให้ยอดแตงกวาไต่ขึ้นไปค่ะ
ตาข่ายนี้ป้องกันสัตว์เลี้ยงเล็กๆนะคะ ที่จะเข้าไปในซุ้มแตงกวา อาจจะทำให้ต้นแตงกวาเสียหายได้ค่ะ แตงกวาไม่ชอบน้ำมากนะคะ ถ้าน้ำท่วมขัง แตงกวาจะเป็นโรคโคนเน่า รากเน่าได้นะคะ รดน้ำวันละครั้ง ที่ของย่าย่านี้นะคะ จะเห็นว่ามีหญ้าขึ้นรก เราไม่ค่อยมีเวลาถอนนะคะ แต่ถ้าวันไหนเราถอนหญ้าก็จะนั่งถอนหญ้าทั้งวันเลยค่ะ เริ่มติดลูกแล้วนะคะ เวลารดน้ำเราต้องระมัดระวังนะคะ อย่ารดให้โดนดอกเขา และช่วงนี้จะมีแมลงมาช่วยผสมเกสรด้วยค่ะ
นำปุ๋ยน้ำล้างปลามารดที่โคนต้นยี่หร่าด้วยค่ะ ใบยี่หร่าจะแตกใบเยอะนะคะ ใบดกขึ้น แตกกิ่งมากขึ้น แล้วก็ใบหนาใหญ่ค่ะ ใต้พุ่มยี่หร่าดินจะร่วนซุยค่ะ
นำมารดต้นชมจันทร์ด้วยค่ะ ต้นชมจันทร์นี่ดอกเขา จิ้มน้ำพริกอร่อยนะคะ ถ้าเราปล่อยให้ดอกแก่ ดอกแก่ก็จะกลายเป็นเมล็ด เพื่อเอามาทำพันธุ์ใหม่นะคะ เขาเป็นพืชล้มลุกอีกชนิดหนึ่งนะคะ ที่บ้านย่าย่าปลูกไว้หลายต้นเลยค่ะ เป็นไม้เลื้อยด้วยค่ะ เราสามารถบูรณาการแบบโบราณนะคะ เราใช้อะไรอยู่ในครัว พอเหลือใช้และมันเป็นประโยชน์ ก็เอามารดน้ำต้นไม้ได้นะคะ เป็นปุ๋ยได้นะคะ และต้นไม้เหล่านี้เราปลูกเองกินเองนะคะ ไม่มีสารพิษใดๆเลยค่ะ เพิ่มความอุดมสมบูรณ์ให้แก่พื้นดินด้วยนะคะ ถ้าเราไม่เติมสารพิษใดๆลงไปในดินนะคะ ไส้เดือนที่เคยหายไปก็จะกลับมาใหม่ค่ะ ก็จะมีเพิ่มขึ้นหลายๆตัวค่ะ
ย่าย่าขอให้ทุกคน โชคดีมีความสุขนะคะ ขอขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย